Welcome to P พิม
Welcome to prephim Channel
Channel สวัสดีค่ะกับพบกับผมกับบองครับ
สวัสดีครับทุกคน
เออก่อนอื่นค่ะ มาอีกแล้วแตรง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 
มาอีกแล้วครับผม เสื้อแบรนด์สุดเท่แล้วก็สุดสวยของเรา
Sex Machine Gun นั่นเอง
Sex Machine Gun นะครับผม
yeah มาแบบแปลกตาหน่อยนะ ปกติเราจะเห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสีสันแบบแสบตาซีดๆอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
มาพูดถึง inspiration ของเสื้อตัวนี้กันก่อนค่ะ
เสื้อตัวนี้ครับ เป็นคอลเลกชันที่ สาม นะ ชื่อว่า Phantom Real M นะครับผม เป็นธีมซอมบี้นะ ปีศาจซอมบี้จากต่างมิติ คือลายของเสื้อตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของวงล้อที่เต็มไปด้วยปีศาจแล้วก็ซอมบี้นะครับ ตรงกลางเนี่ยตัวชูโรงของเสื้อตัวนี้ก็คือ ซิกไนน์ นั่นเองนะครับผม เป็น Easter egg ของเสื้อตัวนี้นะครับ
Yes.
แล้วก็จะเห็นรถไฟข้างล่างที่เป็นเหมือนรูปปีศาจยาวๆเนี่ยครับเขามี inspire มาจากรถไฟใน Train to Busan นะเพราะมันเป็นรถไฟซอมบี้
อ๋อ
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นใยแมงมุมปีศาจใหญ่ๆเลยเต็มหลังเลยนะครับทุกคน
เออ
Yes.
รวมๆแล้วก็คือเสื้อตัวนี้เนี่ยมี inspire มาจากมิติอื่นที่กักเก็บปีศาจแล้วก็ไวรัสเอาไว้นะ
มีโควิด สิบเก้า ไหมเนี่ย <laughs> มีโควิดสิบเก้า
ฮะเออ
ไหมเนี่ย
อาจจะมีก็ได้นะ
โอ้ย
แล้วก็ถ้าซื้อมาก็จะมีกล่องสวยงามมาให้เลย แล้วก็ข้างในก็จะมีแถมแมสอันนี้มาให้ด้วยนะครับทุกคน
สวย
Yes.
ก็ใครที่ชอบเสื้อ street street ลายลายเยอะๆทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังแบบเต็มเสื้อซื้อมายังไงคุ้มแน่นอนนะครับทุกคนก็ลองไปหาซื้อกันได้ใน Sex Machine Gun FANPAGE นะ ตอนนี้เหมือนเขาจะโซเอาแล้วแต่น่าจะมีตัวที่หลุดจองอยู่นะ
อืมอืมอืม
ลองเข้าไปทักถามกันดูนะทุกคน
โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เรามาทำเพลงของใครคะ วันมิวนั่นเองเพลงไม่กินเผ็ดแล้วไม่กินเอาไม่ใช่ใช่
คนอะไรแม่งถามเองตอบเอง
<laughs> เพลงไม่จริงของวันมิวนั่นเองนะคะ
ไม่เสียเวลาครับผม เดี๋ยวเราไปดู reaction เพลงไม่จริงของ วันมิว กันนะ แล้วก็ตามไป recap กันด้วยนะทุกคน
ชอบเริ่มคลิปมาแกะปั๊บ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 มา
อืม พันถ้าหัวโตใช่
<laughs>
Baby, maybe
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 we
we
we should go to sleep.
จะไป sleep ชวน sleep เลยเหรอ
Baby, you can see
อืม
ว่าพวกแม่งไม่จริง
ชอบสถานที่ที่เขาถ่ายอะ
เพราะแม่งเป็นมันจริ
สดใสดี
ง
ขาวดี
Smoking พิษไพ่บวกกับลิงกูมาจากได้มึงมาจาก
อืม
clean
อืม
และกูรัก
เซ็นเซอร์อะไรไว้อะ
มันทำให้กูดูดี
อืม
ธุรกิจกู too deep I already made two P
อืมเออไม่
ทูพี
I get racks two P พี่กู next to me
อืม
และแฟนมึง next to me I'm on fire whole โทษทีเห็นมึงยังตะโกนโทษที และพวกมึงต้องโดนโยนที่
อืม
แม้มึงเพียงมาว่าทีที Baby
ทัตถุ
คือชอบตรงที่เพลงเขาเป็นแบบใหม่อีกแล้ว
วอง ใช่ใช่เรากำลังจะบอก
เออ
อืมวอง
ชอบ ชอบเพลง
จริง
โอ้โห
เพราะแม่งเป็นมันจริง ไอ้เย็ดแม่กูทำมึง what is up now I'm เทเตอร์โทษทีไม่ใช่วัดดาวอยากจะได้
อืม
เอ พี เพลงจริงเอาไปเปลี่ยนเป็นบัสดาวไม่ได้เฟนก็สั่ง now ให้พวกที่ไม่รัก now I beat your ass เหมือนกับตอนกู
อืม
beating on a pussy uh uh You ain't got no cash กูบอกไว้แล้วว่ามึงไม่ได้
อืม
G uh You ain't about shit uh I am the shit
อืม
I love this money and I love to sleep with your hoe. <laughs> This shit go stupid.
ดูแบบเป็นลุคใหม่เลยนะ
Starting to get เออใช่
วันมิววันเนี้ย พันเชเซอร์
อ๋อเอ้ยเพลงนี้นี่คือแบบสไตล์ใหม่อย่างที่หว่องบอกเลยเนาะเออเดี๋ยวเราไปฟังกันใน
อืม
recap นะคะตามมาค่ะเร็ว